ขายบ้านไซส์เล็กนะครับเป็นบ้านชั้นเดียว 52.5 ตารางวา เห็นไซส์เล็กๆอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมมีให้มาถึง 4 ห้องนอนเลยนะคุณผู้ชมเป็นบ้านที่รีโนเวทแล้วนะครับแล้วก็ตกแต่งมีเฟอร์นิเจอร์แล้วบางส่วนนะครับคุณผู้ชมพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับด้านหน้าโรงจอดรถจอดได้ 1 คันนะฮะถ้าคุณผู้ชมมีรถหลายคันนะหลังนี้ไม่เหมาะเลยแต่ถ้ามีคันเดียวหรือมีรถมอเตอร์ไซค์นะครับใช้ได้เลยนะฮะตั้งอยู่ในเขตของตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับทำเลใกล้ๆสนามบินนะถ้าคุณผู้ชมทำงานอยู่โซนนี้แถวนี้นะครับหลังนี้ก็เหมาะเลยทีเดียวนะครับ สำหรับตัวรายการของแถมของหลังนี้นะครับที่มีให้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับพร้อมใช้งานเลยเตาแก๊สฮูดดูดควันนะครับตกแต่งด้านหน้านี่มีไม้มงคลด้วยนะแล้วก็โซฟานะครับโซฟานี้เป็นเซตที่แถมมาในส่วนของห้องโถงนะครับแล้วก็ตัวแอร์นะฮะแอร์ 12,000 BTU นะครับเครื่องทำน้ำอุ่น 3 ตัวนะคุณผู้ชมมีทั้งหมด 3 ห้องน้ำก็ใส่จัดเต็มไปเลยนะครับตู้เย็นก็ให้ด้วยไมโครเวฟก็ให้ไปด้วยนะครับแล้วก็มีโต๊ะรับประทานอาหารด้านหลังด้วยนะครับไซส์เล็กๆแต่ฟังก์ชันการใช้งานนั้น จัดเต็มเลยนะคุณผู้ชมราคานะครับ 3,790,000 บาทราคาไม่แพงเลยนะครับโซนนี้นะราคาที่ดินแพงนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าใกล้เมืองนะครับตัวโถงด้านหน้าเป็นโถงรับแขกนะครับคุณผู้ชมถัดจากตัวโถงรับแขกเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับหรือคุณผู้ชมปรับเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับอันนี้ ถ้าเรามีลูกเล็กๆนะครับก็ทำเป็นห้องนอนนะครับให้สำหรับเด็กๆปรับเป็นห้องของเล่นได้นะครับ จากตรงนี้นะครับเลยมาฝั่งนี้มีอีก2ห้องนอนทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวามีห้องน้ำตรงกลาง นะฮะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับจะอยู่ติดกับด้านหน้าเลยนะครับ สถานที่ใกล้เคียงแถวนี้นะคุณผู้ชมถ้า จะดูกันง่ายๆนะครับตรงกาดวรุณนะครับกาดวรุณถัดจากตรงนั้นมาประมาณ โล600 เมตรนะครับโลกว่าเองนะครับ แมคโครก็ประมาณ2โลกว่านะฮะบิ๊กซีก็ประมาณ2โลกว่านะครับถ้าอยู่ที่นี่ก็ขับมอไซค์ไปจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ ห้องน้ำก็เป็นไซส์ขนาดกำลังดีนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะแล้วก็เป็นบ้านที่ทำใหม่ทั้งหมดนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นพวกของใช้ไม้สอยต่างๆนะครับกระเบื้องทุกอย่างนั้นเขาทำไว้ครบเลยนะครับ จริงๆแล้วถ้าคุณผู้ชมอยู่กันแค่สัก2ท่านนะหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ เลยจากห้องนี้ไปนะครับฝั่งนี้ยังมีอีกห้องนึงนะฮะ ห้องนี้ก็หน้าตาเหมือนกันนะแล้วก็ทำเป็นฝ้าหลุมให้ด้วยนะครับข้อดีของฝ้าหลุมนะคุณผู้ชมเขาซ่อนไฟ นะฮะซ่อนไฟด้วยแล้วก็ ทำให้ตัว ฝ้าของเราเนี่ยโปร่งโล่งนะครับไม่อึดอัดจนเกินไปนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะห้องน้ำเนี่ยใช้ได้ทั้งตัวห้องนอนแล้วก็ สำหรับแขกได้ด้วยนะครับเพราะเดินจากห้องโถงมานิดเดียวเอง เลยจากตรงนี้ไปนะครับก็จะมีแนวทางเดินนะฮะเราเดินทะลุด้านหลังได้เลย ฝั่งขวาเป็นครัวนะครับฝั่งซ้ายมือเป็นห้องนอนนะฮะนี่เป็นห้องนอนที่4นะครับคุณผู้ชมจะอยู่ด้านหลังสุด ถ้าชอบแบบเงียบๆนะไม่อยากจะได้ยินเสียงรถผ่านหน้าบ้านนะครับเรามาพักห้องนี้กำลังดีเลย ในส่วนของครัวนะครับเป็นครัวมาตรฐานมีเคาน์เตอร์ใหญ่ๆนะครับ มีตู้เย็น2บานนะฮะเตาแก๊สฮูดดูดควันตู้เก็บของ ครบเซตนะครับ ห้องครัวเขากว้างนะฉะนั้นตัวโต๊ะทานข้าวอะไรต่างๆก็ให้มาอยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะครับเวลาเราทำอาหารนะครับทานข้าวต่างๆมีประตูเปิดปิดนะกลิ่นก็ไม่เข้าในตัวบ้านนะครับ ด้านหลังตรงนี้มีห้องน้ำให้1ห้องนะครับคุณผู้ชม ตรงจุดนี้ตั้งเครื่องซักผ้าได้1ตัวนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ตากผ้านะครับคุณผู้ชม ก็ ใส่ราวตากผ้าได้สัก2ตัวนะฮะ ก็โดนแดดเหมือนกันนะช่วงกลางวัน ตัวอ่างล้างจานก็เป็นอ่างสแตนเลส2หลุมนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยผมลงเพิ่มเติมไว้ใต้คลิปนะครับหรือถ้าหากคุณผู้ชมสนใจบ้านโซนไหนนะฮะก็ไปดูในเว็บไซต์เราได้นะครับหรือติดต่อแอดไลน์มาทักทายกันได้นะครับมีอีกเป็นร้อยๆหลังเลยนะครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมได้เลือกกันนะครับ โซนนี้นะฮะเป็นโซนแม่เหียะนะครับแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับเดินทางนั้นสะดวกเหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่ทำงานใกล้ๆแถวนี้นะครับ หรือถ้าหากต้องการลงทุนนะซื้อไว้ปล่อยเช่าก็ได้นะครับ โซนนี้เนี่ยปล่อยเช่าได้ตลอดนะคุณผู้ชม เราไปดูเพื่อนบ้านนิดนึงนะครับเพื่อนบ้านก็จะเป็นสไตล์นี้เมื่อก่อนเนี่ยบ้านหลังนี้ก็จะเป็นเหมือนเพื่อนบ้านนะคุณผู้ชมแต่ว่าเขาปรับปรุงรีโนเวทใหม่นะครับ ก็ใส่ไปสไตล์มินิมอลกันได้หน้าตาประมาณนี้นะฮะวันนี้ต้องไปแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ